สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตช่วงเช้าก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ลบ 9.79 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,428.66 จุดนะครับเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าสงครามนะครับ ระหว่างปาเลสไตน์นะครับกับกลุ่มชนนะครับ ซึ่งนะครับในสงครามถ้าช่วงในสงครามนี้ราคาที่จะขึ้นก็จะมีราคาทองคำนะครับ ก็ต้องสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ก็จะมีโอกาสราคาพุ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเราดูราคาทองคำก็บวกขึ้นไป 17 ออน อยู่ที่ 1,849.5056 ออนต่อดอลลาร์นะครับ หัวค่าน้ำมันก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ ก็อยู่ที่ WTI 85.72 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็น spot อยู่ที่ 87.30 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่านะครับ อยู่ที่ 37.07 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่านักลงทุนมีความนิยมเอาเม็ดเงินเข้าหรือใช้เงินกับหุ้นตัวใดมากสุดนะครับ ซึ่งนะครับก็ดูที่ Top Money In นะครับในระหว่างที่เซตลบนะครับ ช่วงจังหวะของเซตลบเนี่ยแต่ว่าตัวใดนั้นมีจังหวะสวนกระแสขึ้นไปนะครับ เราก็จะดูกันนะครับใน Top 5 ของ Top Money In นะครับ ตัวแรกก็คือ BANPU นะครับ BANPU นี้ก็สวนกระแสบวกขึ้นไป 0.10 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 7.85 นะครับ ซึ่งเดิมทีเราก็ดูว่าเขาก็จะค่อยๆย่อตัวลงมานะครับ ก็ดูจาก 3 เดือนที่ผ่านมาลบ 10% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.88% นะครับ เข้าไปดูกราฟของเขานะครับ ก่อนไปดูกราฟเราไปดูจังหวะ Money In วันนี้นะครับ เข้าBANPUมากที่สุดของหุ้นเลยนะครับ อยู่ที่ 190.77 M นะครับ แล้วก็มี value อยู่ทั้งสิ้น 778.61 M นะครับ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่จะต้องบวกขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคาก็น่าจะเลยจุดต่ำสุดนะครับ แต่ว่าในการเคลื่อนที่นั้น มันต้องเน้นจังหวะของเซตนะครับ เพราะฉะนั้นในเซตถ้ายังคงร่วงเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าเราก็ต้องเชื่อเซตว่า ยังคงร่วงได้อีกนะครับ แต่เราจะต้องเชื่อ indicator ประจำของเราก็คือ MACD นะครับ ถ้า MACD มันชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้น ยืนเหนือเส้น Signal Sideway up ขึ้นไปที่เส้น Zero ราคามันก็จะเลือกข้าง ตอนนี้ราคามาดูเหมือนว่ากำลังจะสั่งให้เลือกข้างนะครับ สั่งยังไงครับ Bollinger Band บีบเข้ามากัน แล้วถ้าราคาเลือกอยู่เหนือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเลือกเป็นขาขึ้นมันจะ sideway ขึ้นไป ถ้าเลือกอยู่ฝั่งข้างล่างก็จะ sideway ลงมาข้างล่างอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นต้องจับตาช่วงจังหวะเวลานี้ว่าเขาจะอยู่ครึ่งบนหรืออยู่ครึ่งล่าง แต่ถ้าดูโดยรวมนะครับเราก็ดูค่าภาพของเซตก็ดูว่ามันยังไม่พุ่งนะครับ แต่ MACD ยังคงชี้ขึ้น ก็เราก็ต้องเชื่อ MACD นะครับสำคัญที่ MACD นะครับ เพราะฉะนั้น MACD ยังคง sideway up ราคามันก็ต้องเลือกข้างเป็นขาขึ้น ก็ตีความหมายได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อ MACD ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดคือ 9 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 7 บาท 80 ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 9 บาท ในที่สุดนะครับ ก็ต้องทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ BANPU นะครับ ถัดมา KBank ก็เป็นตัวแรกๆที่ Top Money In เข้ามานะครับ KBank ก็มี Money In เข้ามาทั้งสิ้น 163.91 M นะครับ มี Value อยู่ 553.03 M นะครับ มีนะครับบวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 127.00 บาทนะครับสถานการณ์ของ KBank ก็อาทิตย์ล่าสุดบวกมา 1.19%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.54% 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2.030%นะครับ มี PE 8.4 เท่านะครับ ไปดูการเคลื่อนที่ของ KBank ดู KBank ก็ดูเหมือนว่า จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้เลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ด้านบน ก็ถือว่าเก็งกำไรได้นะครับ เพราะว่า parabolic SAR รูปหรือรูปไข่ปลานั้นอยู่ด้านล่าง ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ยืนยันด้วยการขึ้นด้วย MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น ถือว่าเป็นฝั่งขาขึ้น แม้ว่า volume เป็น volume ขายอยู่ 4.34 million นะครับ ราคาก็จะย่อตัวอยู่แบบนี้ แต่ว่า โดยการ upside มันจะค่อยๆ upside ขึ้นไป จะค่อยๆสวนทิศทางไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าหุ้นจะ down ลงมานะครับ แต่โดยภาพส่วนใหญ่แล้ว คือมันจะขึ้นไปแค่ช่วงจังหวะนี้นะครับ คือ การขึ้นลงของราคาเนี่ยเป็นช่วงๆโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อมาลงต่ำสุดเสร็จ มันต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วเมื่อสูงสุดเสร็จถ้ามันไม่สามารถ sideway ออกด้านข้างได้ มันก็จะ sideway down ลงมา เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นไปได้แบบที่เราเรียนในท่าน ทราบหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะครับ ก็คือ KTB นะครับ KTB วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 145.12 M นะครับ โดยมี value อยู่ 474.31 M นะครับ ดู KTB ครับ บวกขึ้นไป 0.20 สตางค์อยู่ที่ 19.50 บาทนะครับ โดยนะครับตอนนี้ก็ 3 เดือนก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ 3 เดือนก็บวกไป 0.52% 1 เดือนก็บวกไป 2.09% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา บวกทะลุขึ้นไปถึง 3.17% PE 7.34 เท่า มี yield ตั้ง 3.53 มี EPS 1.45 นะครับ แล้วก็มีการปันผล 0.68 ถือว่าการดำเนินงานนั้นสวยงามนะครับ ไปดูว่าราคาจะเป็นอย่างไรนะครับที่กราฟ ราคาก็จากต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ตามกรอบ life cycle นะครับ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด ตอนนี้ก็จะกำลังจะเลือกข้างนะครับ เพราะว่า Bollinger Band บีบเข้ามากัน เสร็จแล้วเขาเลือกเป็นขาขึ้น เพราะราคา sideway เกินกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ราคา ไปที่ราคา 20 บาท ราคาย่าล่าสุดอยู่ที่ 19.50 บาทนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume ขายซะส่วนใหญ่ 24 ล้านจุด46 M ก็อาจจะขายอยู่ 20 ล้าน 4 ล้านก็ซื้อนะครับ แต่ว่าราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ เป็น sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาจะ sideway ไปที่ 20 บาท ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เก็งกำไรระยะสั้นๆ ลองดูนะครับ ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวที่ 4 นะครับปตท EP นะครับ ตัวนี้ก็ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็ชอบนะครับ แล้ววันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไป 102.16 M แล้วก็มี Volume Value อยู่ตั้ง 2,559.87 M ทะลุทะลวงเยอะสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 7.242% 6% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1.22% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อตัวลงไป 0.20 ลบไป 2.06% นะครับ ไปดูจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ ก็พุ่งกระโจดขึ้นมานะครับ ถือว่ายืนได้อยู่ได้สวยนะครับ เพราะว่าเขายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เลือกข้างเป็นขาขึ้น มันจะ sideway ทะลุขึ้นไปนะครับ ด้วย volume ซื้อวันนี้อยู่ที่ 15.32 million นะครับ แล้วก็ MACD ชี้กลับขึ้นไป RSI ชี้กลับขึ้นไปเช่นเดียวกัน ราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ถือว่าวันนี้เปิดกระโดด ถ้าเขาเปิดกระโดดแล้วรักษาแรงให้เป็นสีเขียวได้ ราคาก็ยังจะ sideway กลับขึ้นไป ถือว่าจังหวะมันจะ sideway ขึ้นไป ถือว่ามีแรงซื้อขึ้นมาเยอะนะครับ จาก volume ขาเข้าเยอะแยะนะครับ ดังนั้นปตท.ก็จะทำกำไรขึ้นไปได้ที่ 172 บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 166 บาทนะครับ ต่อไปราคาถ้าท่านกัดฟันทนถือราคาก็จะไปที่ 172 บาท ก็เป็นไปตามการเคลื่อนตัวของราคา ไปที่ 172 บาท เสร็จแล้วก็ทำกำไรได้ประมาณนี้นะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ จังหวะของมันจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่า มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ยังคงเป็นเกี่ยวกับการเงินนะครับ วันนี้มีการเงินเข้ามา 3 ตัว มี KBank มี KTB แล้วก็มี BBL จริงๆก็ต้องมี SCB แต่ว่าวันนี้ SCB ไม่เข้า เพราะว่านักลงทุนไม่นิยมนะครับ วันนี้นักลงทุนนิยมเข้ามาเม็ดเงินทั้งสิ้น 83.68 M นะครับ มี value 497.97 M นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7.01% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1.20% และ1ที่ล่าสุดก็บวกไป 0.60% นะครับ ไปดูกราฟกันนะครับ จังหวะของกราฟก็คือเราก็เก็งกำไรจากการเคลื่อนที่ลงนะครับ ลงต่ำสุด ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด แล้วก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงสุด เห็นได้จากอะไรครับ MACD Sideways ถึง Sideways up RSI Sideways up ราคาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ เลือกข้างจาก Bollinger Band นี่เลือกข้างฝั่งขาขึ้น ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 176 บาท ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 168 บาท เพราะฉะนั้นกัดฟันทนถือทำกำไรขึ้นไปนะครับ เมื่อถึงจุดสูงสุดค่อยขาย พอขายเสร็จก็ลงมาซื้อที่ต่ำสุด แล้วมันก็จะ ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ของ BBL นะครับ เราก็นำทั้งหมด นะครับ ของทั้งหมดของ Top 5 ของหุ้นล่าสุด ในขณะที่ SET ติดลบนะครับ SET ลบ 9 จุดนะครับวันนี้นะครับ ก็แต่ว่านักลงทุนยังคงนิยม เข้าแล้วก็มี volume มีเม็ดเงินเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ 5 ตัว นี้เราก็ดูให้ 5 ตัวเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีของแถมอีกเล็กน้อยก็คือปตท.ยังคงบวกขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ขอให้เขาบวกขึ้นไปได้ตลอดไปนะครับ ก็ฝากท่านกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับ ท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาครับขอบคุณมากครับ มาสร้าง สังคม ที่ อ่านเกม แล้วก็วิจารณ์ ลักษณะของหุ้นทิศทางต่างๆ ให้ท่านได้รับทราบ แนวโน้มแนวเคลื่อนไหว ของราคาเพื่อการวางแผนที่ดีในอนาคต ทำกำไรให้ได้ที่สุดนะครับเพื่อความปรารถนาดีจากขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ